กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาครับวันนี้พบกับผมนะครับชายพีครับผมทรงโจรแต่โดนใจครับผมครับนี่นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมที่ร้านสนุกคานะครับผมลูกค้าวันนี้ชายพีมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับผมเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับผมลูกค้าโฉมปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมนะเป็น สองจุดห้า E VN Turbo นะครับผมลูกค้า Double Cab สี่ประตูสวยๆเลยนะครับผมนะโฉม Prerunner นะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับผมลูกค้า มาแล้วนะครับผมนะลูกค้าวีโก้คันนี้นะครับผมรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับผมนะเป็นเกียร์ manual สี่ประตูยกสูงสวยๆเลยนะครับผมลูกค้าตัวรถสวยใหม่สภาพดีครับผมนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนะครับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ลูกค้าไม่แพงเลยนะครับผมนะตัวรถสวยใหม่นะครับผมสภาพดีนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผมมาเดี๋ยวชายพีพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันเลยนะครับผม นะครับเริ่มต้นที่ตัวไฟหน้าครับผมนะครับโคมไฟ multi นะครับผมรถปี สิบเอ็ด นะครับผมนะดูโฟมดูโคมไฟหน้าครับผม นะครับเรนไฟสวยๆเลยนะครับผมสภาพดีนะครับร่องรอยไม่มีนะครับผม ในส่วนของตัวหน้ากระจังครับผมนี่ครับ เป็นไงครับผมโครเมียมครับผมนะครับด้านบน เงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับผม คราบขี้เกลือคราบหมองคราบดำไม่มีเลยนะครับผม นี่ครับร่องรอยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับผมนะ รถ สิบสอง สิบสาม ปีแล้วนะครับผมลูกค้าอยู่ในสภาพที่ดีและสวยเลยนะครับผมนี่ นะครับน่าสนใจครับผมน่าใช้งานนะครับ หน้ากระจังด้านในครับผมน่าจะเป็นสีเทาดำนะครับผมลูกค้าโลโก้นะครับโครเมียมเงาเงาเลยนะครับผม นี่ครับผมสัญลักษณ์ VN Turbo ครับผมลูกค้า นะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผมคันนี้นะครับมาดูเลนไฟหน้าด้านซ้ายกันหน่อยครับผม นี่นะครับ แดดส่องให้เห็นกันชัดๆอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับโคมไฟสวยครับผมนะครับลูกค้าสภาพดีครับผม ร่องรอยนะครับผมนะไม่มีให้เห็นเลยนะครับผมนี่พร้อมใช้งานนะครับกระจกมองมุมมองมุมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะรถสี่ประตูนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับ สภาพนี้ นะครับผมไฟตัดหมอกครับผมนะครับมีมาให้ครบเลยนะครับไฟตัดหมอกของแท้นะครับผมลูกค้า นี่ครับเห็นตาโตโยต้าไหมครับผม นี่นะครับ ระบบไฟติดครบทุกดวงนะครับผมลูกค้าเหลี่ยมสันกันชนหน้าสวยคมนะครับผมร่องรอยไม่มีนะครับ ดูช่องลมกันหน่อยครับผม นะครับในส่วนตัวช่องลมนะครับไม่มีซี่ไหนแตกหักเลยนะครับผมเป็นเนื้อพลาสติกดำๆใหม่ๆนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับผม ดูครับสวยนะด้านหน้าตัวรถนะครับผม นะครับสภาพดีเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวกวีโก้นะครับผมลูกค้าห้ามพลาดเลยนะครับผมนี่ นะครับไฟตัดหมอกด้านหน้าฝั่งขวาครับผมนะครับของแท้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับผมตัวรถสีขาวครับผมนะครับสีสวยนะครับสีใหม่เลยนะครับผมเงาเงาฉ่ำๆนะครับผมลูกค้า นะครับหน้าสีไม่มีคราบขี้อ่าขี้คงขี้ไคลคราบหมองคราบดำขึ้นเลยนะครับผมนี่ นะครับลูกค้าได้ไปนะครับผมนะไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำสีเลยนะครับผมนะเราดูแลมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นะครับผมจมูกช่องลมฝากระโปรงครับผม นะครับโฉมนี้จะเป็นจมูกแบบไม่ใหญ่นะครับผมลูกค้า นี่ครับจะเล็กๆหน่อยนะครับผม นะครับสีฝากระโปรงเงาเงาฉ่ำๆครับผมลูกค้า สภาพดีเลยนะครับผมนี่พร้อมใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวกาบบังโคลนนะครับผมลูกค้ากาบซุ้มล้อนะครับผมนี่กาบปลายกันชนหน้าขวานะครับผมไม่ดุ้งไม่อ้าเลยนะครับผมสีสวยครับผมสภาพดีนะครับยางขอบไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม นี่ให้ดูชัดๆนะครับรอยต่อของตัวกันชนหน้านะครับผมไม่ดุ้งไม่อ้าเลยนะครับผม ร่องไฟต่างๆแนบชิดสนิทเข้ารูปเข้ารอยหมดเลยนะครับ นี่นะครับยางขอบกับบังโคลนหน้าขวาดูครับผม นะครับสภาพดีครับผมลูกค้า นะครับผมรถไม่ช้ำนะครับผมนะสภาพนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ มาดูล้อแม็กกันหน่อยครับผม นี่เป็นไงครับล้อแม็กแท้เดิมโรงงานนะครับผมลูกค้า ล้อสวยครับผมสภาพดีนะครับ รอยเบียดรอยครูดไม่มีเลยนะครับฝาโค้งฝาครอบดุมล้อดูครับผมหัวน็อตใสๆนะครับคันนี้ได้เป็นยางมิชลินด้วยครับผมลูกค้ายางดีเลยนะครับผม ดูครับเดี๋ยวผมหาซีรีส์ยางให้ครับผมคันนี้ นะครับคันนี้ซีรีส์ยางดูครับผม นะครับสองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมยางปีอะไรครับ คันนี้ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับผมลูกค้า นี่ยางปียี่สิบเอ็ดดูแก้มยางหน้ายางหน่อยครับ ดูครับยางใหม่นะครับผมลูกค้าพร้อมใช้งานเลยนะครับไม่มีรอยแตกรายงานนะครับผมนะครับยางสวยครับสภาพดีครับผมนะครับได้ยางมิชลินไปใช้งานเลยนะครับผมนะ คุ้มๆครับผม นะครับมาดูในส่วนตัวโครงสร้างกระโหลกซุ้มล้อกันหน่อยครับผมด้านหน้าขวานะครับตัวนี้เดิมหมดนะครับผมไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับผมนะครับตัวรถไม่มีประวัติเสียไม่มีประวัติชนเลยนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับผมนี่ นะครับยางกันคงกันโคลนนะครับผมอยู่ครบหมดนะครับดูช่วงล่างครับผม นะครับเดิมๆเลยนะครับผมตัวนี้ นะครับไม่ผุนะครับผมลูกค้าพร้อมใช้งานครับผมนะใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับผม นะครับคัดทรงคัดซีสนิมไม่มีขึ้นนะครับผมพลาสติกซุ้มล้อนะครับผมดูครับผมนี่ นะครับมาเต็มซุ้มเลยนะครับผมหมุดยึดไม่ฉีกขาดไม่หายนะครับผมลูกค้า นะครับมาดูตัวรถจริงก่อนได้ครับผมรับประกันว่าสวยตรงปกแน่นอนนะครับ ไฟเลี้ยวมุมบังคงบังโคลนมีให้ครบหมดนะครับผม นะครับไม่มีรอยครูดรอยแตกนะครับผมนะโลโก้สัญลักษณ์ตัวรถนะครับผมตัว Hilux นะครับผมนี่ ดี โฟร์ ดี นะครับผมมาครบหมดนะครับโครเมียมเงาเงาสวยๆนะครับผม นะครับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าครับผมนี่ครับฝาครอบเป็นโครเมียมนะครับผมลูกค้าสภาพดีครับคิ้วกันสาดมีให้รอบคันเลยนะครับผม ดำๆใหม่ๆครับผมลูกค้าแน่นๆนะครับผมลูกค้า รอยแตกรอยถลอกไม่มีนะครับผมนี่สภาพดีนะ นะครับผม คุ้มๆครับผมคันนี้นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับมือเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับผมพร้อมตัวเบ้ารองกันเล็บกันรอยนะครับผมเป็นโครเมียมนะครับผมนี่ นะครับให้ไปแบบนี้เลยนะครับครบครบสี่บานนะครับผมลูกค้า บันไดข้างนะครับของแท้ติดรถมาเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับอาจจะมีสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับผมลูกค้า รถ สิบสอง สิบสาม ปีแล้วนะครับผมนะแต่สภาพนี้ผมบอกเลยนะครับว่าสวยใหม่นะครับผม นะครับรถไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับผม นะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับผมได้กระบะพรีรันเนอร์สี่ประตูไปใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของตัวกระจกนะครับผมนะแท้เดิมทุกบานนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวกล้องโฟกัสหน่อย นี่ครับผมคิ้วรีดน้ำขอบกระจกครับผมนะครับไม่ดุ้งไม่อ้านะครับผมลูกค้า ดูครับสภาพดีนะครับผมลูกค้า สวยอยู่ครับผมนะครับใหม่ๆเลยนะครับผมมาดูภายในของผู้โดยสารกันหน่อยครับผมคันนี้ นะครับภายในเป็นโทนสีเบจหรือว่าสีครีมนะครับผมลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับผมนะลูกค้าคนเก่าทำเป็นเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นะครับใช้งานต่อได้เลยนะครับผมสภาพดีด้วยนะครับผมลูกค้ารอยฉีกขาดไม่มีนะครับผม นี่ครับให้ดูชัดๆนะครับผมนะ นะครับเบาะสวยครับผมสะอาดนะครับ หนังไม่มีรอยแตกนะครับผมนะครับสภาพนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดินได้ตะเข็บสีแดงนะครับผมนะฐานเบาะดูครับผม นะครับสวยใหม่ครับผมสภาพดีนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดนะครับผมไม่ชำรุดไม่เสียหายนะครับผมนะ นะครับมาลองขับมาลองนั่งลองจับดูก่อนได้นะครับผมลูกค้าพวงมาลัยครับผมเป็นแบบธรรมดานะครับผมลูกค้าแต่สภาพพวงมาลัยดูครับผม วัสดุหนังหุ้มนะครับไม่มีรอยถลอกลอกล่อนเลยนะครับผม นี่ครับพวงมาลัยสภาพดีครับผมนะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับมาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ครับผม มาครับ นี่นะครับ มาครับผมนี่เครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับผมนะครับเลขไมล์คันนี้ครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามร้อยยี่สิบหกกิโลเท่านั้นนะครับผมลูกค้ารถปีสองพันสิบเอ็ดนะครับผมนะไมล์แสนเก้านะครับเฉลี่ยต่อต่อปีแล้วนะครับผมลูกค้า รถปีสิบเอ็ดตัวนี้ปีสองพันสิบอ่าสองพันยี่สิบสามนะครับผมนะรถประมาณ สิบสอง สิบสาม ปีนะครับผมเฉลี่ยต่อปีแล้วตกประมาณไม่เกิน สองหมื่น โลเลยลูกค้านะครับประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะครับผมนะครับถือว่าอยู่ในค่าเฉลี่ยที่ว่าใช้งานต่อปีไม่เยอะเลยนะครับผมลูกค้านะครับ นะครับผมรถทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้หมดเลยนะครับผมนะตรงนี้รับประกันได้เลยนะครับผมลูกค้านะครับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับผมนี่ครับเป็นวิทยุ ซี ดี นะครับผมนะลูกค้าใช้งานได้ปกติหมดครับ นะครับผม นี่ไม่มีตรงไหนชำรุดเสียหายเลยนะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับผมนะแต่ย้อนแสงหน่อยนะครับขออภัยครับ นี่มาครับผมแอร์ครับผมแอร์มือบิดมือหมุนนะครับแอร์ลมแรงครับผมเย็นฉ่ำนะครับผมลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปแวกน้ำยาแอร์ไม่ต้องเติมน้ำยาแอร์เลยนะครับผมนะพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับผมช่องเก็บลงเก็บเหรียญนะครับผมนะที่จุดบุหรี่ครับผมนี่ครับใช้งานได้ปกติด้วยนะครับผมลูกค้า เดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมานะครับผม นี่ครับ มาแล้วครับผม อีกนิดเดียวครับ ให้เด้งนี่ครับผมนะให้ดูนะครับแดงๆนะครับผมถ้ารอมันเด้งอาจจะนานนะครับผมลูกค้าใช้งานได้ปกติครับผมนะครับในส่วนของตัวเกียร์ครับผมเกียร์ manual นะครับลูกค้าห้า speed นะครับตัวนี้หนังหุ้มเกียร์นะครับผมนะลูกค้าไม่มีดูครับผมสภาพใหม่เลยนะครับไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม นะครับ ดูครับผมหัวเกียร์สภาพใหม่ๆนะครับผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนครับ นะครับผมคอนโซลเกียร์ด้านกลางครับผมดูครับลูกค้า เบรกมงเบรกมือตึงๆมือนะครับผมนะที่วางแก้วกาแฟนะครับนะใส่คงใส่ของได้นะครับ ตรงนี้เก๊กลางครับผมใหญ่ๆเลยนะครับผมนะสภาพพร้อมใช้งานนะครับผม นะครับ สภาพดีนะครับบรรยากาศภายในของผู้โดยสารนะครับ ผมไม่สกปรกเลยนะครับ มาดูคอนโซลหน้ากันหน่อยครับ ดูครับผม นะครับ รอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ผมสภาพใหม่ครับผมไร้ร่องรอยเลยนะครับ ช่ององค์ช่องแอร์ต่างๆ ดูครับผม นะครับ สวยๆครับผมสภาพดีนะครับ นี่ครับที่วางแก้วน้ำครับผมลูกค้ากระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผมคอนโซลนะครับผมนะเป็นสี two-tone นะครับผม สวยๆเลยคันนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูใบสคบครับผมนี่ นะครับ Toyota Vigo สองจุดห้า E นะครับผมแล้วตัวนี้เป็น VN Turbo นะครับลูกค้าสี่ประตูนะครับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สิบเอ็ด ไมล์แสนเก้าครับผมนะครับ สนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง นะครับผม เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความหาชัยพีได้เลยนะครับผมนะครับเดี๋ยวให้ดูฝ้าเพดานหน่อยครับผม ดูครับผมไม่สกปรกเลยนะครับรอยยันรอยเจิมไม่มีนะครับผมลูกค้า นะครับสภาพดีครับผมนะครับรถไม่ช้ำไม่สกปรกนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะครับผมนะครับที่บังแดดฝั่งคนขับก็จะมีที่เหน็บบัตรให้นะครับผม ไฟฝ้าเพดานนะครับผมลูกค้านี่นะครับติดครบหมดเลยนะครับผม ดูครับผมนะช่องเก็บวงเก็บแว่นก็สภาพดีหมดครับ นี่ครับผมนะครับฝั่งคนผู้โดยสารนะครับผมนะจะมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับผม นะครับสวยเลยคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้นะครับผมลูกค้านะครับมารับชมตัวรถจริงก่อนได้ครับให้ดูแผงประตูครับผม นี่ดูครับผมเป็นสีเบจนะครับสวยๆเลยนะครับผมสภาพใหม่นะครับ ไม่สกปรกเลยนะครับผมร่องรอยไม่มีนะครับผมลูกค้าคนเก่าค่อนข้างดูแลรักษารถค่อนข้างดีเลยนะครับผมนี่ ดูครับผมแผงครอบสวงสวิตช์กระจกนะครับประตูนะครับผมฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับลูกค้าที่เหลือปรับไฟฟ้า manual นะครับผม นะครับแผงบันดงบันไดด้านในดูครับผม นะครับสภาพใหม่ๆครับผมดูโครงสร้างตัวรถกันหน่อยครับเสากลางด้านในตัวนี้นะครับผมเดิมหมดนะครับไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับผม นะครับหัวน็อตไม่มีรอยขันรอยถอดรอยรอยแกะรอยขยับเลยนะครับผมเดิมๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบหมดครับผมดูครับ นี่ดูครับหัวน็อตด้านด้านบนด้านล่างนะครับผมลูกค้า เดิมๆอย่างนี้เลยนะครับไม่มีรอยขันรอยถอดแน่นอนนะครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับบานพับของแท้ครับผม นะครับโครงสร้างเดิมสวยครับผมเกรด A นะครับยางคงยางขอบต่างๆไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับผม นี่ครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยครับผมลูกค้า นี่ครับ ยี่ห้อฟิล์มครับผมลูกค้า นะครับครบๆเลยนะครับผม นะนี่ครับเดี๋ยวให้ดูสีด้านข้างตัวรถนะครับผม สีสวยครับผมเป็นสีขาวนะครับสีสวยเลยนะครับสภาพดีนะครับผมลูกค้าได้ไปไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องทำสีแล้วนะครับผมลูกค้าเราดูแลมาให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะครับเดี๋ยวให้ดูภายในของผู้โดยสารครับผมนะครับรถสี่ประตูนะครับผมนั่งนอนสบายนะครับตัวนี้ นะครับเบาะด้านหลังสวยเลยนะครับผม นี่ลูกค้านะครับทำบนเบาะหนังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม นะครับเบาะใหม่ครับสภาพดีครับผมลูกค้า นะครับรอยฉีกขาดหนังแตกไม่มีเลยนะครับผม นะครับพรมเพิ่มมีให้ครบหมดนะครับผมนะครับกระเป๋าจิงโจ้คู่หน้าครับ นี่ครับสะอาดสวยมากครับผมคันนี้ นะครับผมดูครับคราบเชื้อลงเชื้อรานะครับผมนะคราบสกปรกไม่มีเห็นเลยนะครับผมนะครับดูฝ้าเพดานด้านหลังหน่อยครับ นี่ครับดูครับ ใหม่กริปนะครับผมวีโก้คันนี้นะครับผมยางขอบก็สภาพใหม่ดำแบบนี้เลยนะครับรอยฉีกขาดไม่มีนะครับผมลูกค้า นะครับถ้าเราดูแลรักษารถไม่ดีนะครับยางขอบตัวนี้จะขึ้นเป็นคราบขาวๆนะครับผมลูกค้า นะครับจะมองเห็นได้ชัดเลยนะครับผมโครงสร้างเสาหลังเก๋งตัวนี้ครับผมดูครับร่องรอยไม่มีเลยนะครับผม นะครับสภาพดีครับ สวยๆเลยนะครับผมนะครับแผงประตูก็สภาพนี้เลยดูครับผมใหม่กริปเลยนะครับผม ไม่มีรอยแตกนะครับผมนะลูกค้าคราบสกปรกคราบเลอะไม่มีให้เห็นเลยนะครับ ดูครับผมแผงกระบะหลังขวาครับผมนะครับกาบซุ้มล้อนะครับผมกาบแผงกระบะตัวนี้นะครับ ดูครับรอยบุบรอยดุ้งรอยอ้าไม่มีนะครับผมลูกค้ายางขอบใหม่ๆนะครับผม นะครับสวยครับผมนะล้อแม็กนะครับผมหลังขวาสภาพเป็นไงครับ นี่นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม รอยบุบรอยครูดรอยดุ้งนะครับผมลูกค้าแทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับผมดอกยางสวยๆครับผมนะครับดอกยางเหลือๆใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับผม นะครับยางสภาพดีทั้งสี่ล้อเลยนะครับผมโครงสร้างแผงกระบะนะครับผมดูครับลูกค้าอันนี้เดิมหมดนะครับ นี่ไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีนะครับผมรถนะครับไม่มีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอนนะครับเช็คประวัติได้หมดเลยนะครับผมนี่ครับเลขตัวถังนะครับผมลูกค้าเลขคัสซีตัวนี้นะครับกด stop ไว้ครับผมนะครับแล้วเอาเลขตัวถังไปเช็คประวัติได้เลยนะครับผม นี่ครับคัสซีเดิมๆครับผมลูกค้านะครับไม่เคยผ่านการเคาะดึงดัดตัดทำสีแน่นอนนะครับผม นี่ครับรับประกันนะครับผมนะว่ารถทุกคันที่สนุกคานะครับผมเป็นรถสวยเกรด A นะครับผมลูกค้าคัดขันคัดเกรดคุณภาพเข้ามาทุกคันนะครับผม นี่ครับรถไม่เดิมรถนะครับผมรถชนมาตัดต่อตัวถังรถดัดแปลงมาเราไม่รับเข้ามาเลยนะครับผม นะครับรับประกันได้นะครับผมนี่ครับดูขอบแม็กไลเนอร์นะครับผมลูกค้านะครับไม่มีรอยดุ้งเลยนะครับผมส่วนสติกเกอร์นะครับเดี๋ยวเราติดให้นะครับผมลูกค้าสติกเกอร์ Prerunner นะครับตรงแผงกระบะนะครับอยู่ตรงเก๊ะหน้ารถนะครับผมลูกค้าเดี๋ยวติดให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนะครับพอดีช่างยังไม่ได้ติดมาให้นะครับในส่วนของตัวเลนไฟท้ายครับผมดูครับ ใหม่นะสวยเลยนะครับผมรอยครูดรอยแตกนะครับผมนะไม่มีให้เห็นนะครับไฟไม่มีรอยแตกรายงานเช่นกันนะครับผมนี่ นะครับสวยครับผมนะครับใหม่ๆครับโลโก้โลโก้ฝาท้ายต่างๆมาครบหมดเลยนะครับตัวไฮลักซ์ตัว E ตัววีโก้ดูครับผม นะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นตาโตโยต้านะครับผมนะโครเมียมเงาเงาใหม่ๆนะครับผมดูครับ สวยมากครับผมวีโก้คันนี้นะครับผมกันชนหลังโครเมียมครับผม นะครับดูครับผมสภาพดีนะครับผมลูกค้าอาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับผมนี่ นะครับตรงนี้นะครับผมนิดนึงนะครับ นี่ครับแต่ไม่มีไม่มีผลไม่ไม่เป็นปัญหาต่อการใช้งานแน่นอนนะครับลูกค้าอาจจะมีบ้างนะครับผมรถมือสองนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับผม นะครับ ดูครับผมสวยนะครับผม นะครับเดี๋ยวมุดดูด้านล่างกันหน่อยครับ นี่ครับผมยางอะไหล่มีข้อให้ครบครบเลยนะครับผมช่วงล่างแหนบเนิบนะครับผมนะลูกค้าคัดทรงคัดซีเดิมๆหมดนะครับเพลาขับดูครับผมสวยใหม่ครับผมสนิมไม่มีเกาะเลยนะครับผมไม่ผุนะครับผมลูกค้าดูครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับผมท่อไอเสียเดิมๆนะครับผมลูกค้ามีปลายท่อไอเสียเป็นสแตนเลสครอบท่อให้นะครับผมนี่นะครับผม ยางอะไหล่พร้อมใช้งานนะครับผมนะ นะครับสวยครับผมคันนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม นะครับโครงสร้างตัวรถต่างๆเดิมหมดนะครับผม นะครับดูไฟเบรกดวงที่สามครับผมนะครับไม่มีรอยแตกเลยนะครับผมมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับมาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัวแม็กไลเนอร์หน่อยครับผม นี่เป็นไงครับผมสภาพ สวยนะครับผมนะลูกค้าของแท้ติดรถเลยนะครับตัวแม็กไลเนอร์ตัวนี้นะครับพื้นปูกระบะนะครับผม นะครับสภาพดีครับผมลูกค้า ไม่มีรอยเจาะรอยตัดรอยดุ้งเลยนะครับผมดูครับผมสภาพเดิมๆนะครับผม นะครับรวมถึงตัวพื้นปูฝาท้ายครับผมนี่นะครับ แม็กไลเนอร์ตัวนี้ของแท้นะครับผมลูกค้ารับประกันได้เลยนะครับผม นะครับสภาพดีครับดูโครงสร้างแผงกระบะกันหน่อยครับผม นี่ครับจุดเบสอาร์ครอยซีลต่างๆตัวนี้เดิมหมดนะครับผมลูกค้ารถไม่มีอุบัติเหตุชนท้ายชนหนักมาแน่นอนนะครับผมนี่ ดูครับผมแผงใต้ฝาท้ายนะครับผมนะครับอาจจะมีคราบอาจจะมีรอยเลอะนะครับผมลูกค้าร่องรอยผ่านการใช้งานมานิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่ครับ ดูครับผมแต่สภาพโดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะครับสวยมากครับผมคันนี้ นะครับน็อตยึดบานพับฝาท้ายดูครับผม นะครับไม่มีรอยถอดเลยนะครับผมลูกค้า นะครับโครงสร้างแผงกระบะนะครับผมดูครับผม เดิมๆนะครับ ดูครับผมชัดๆนะครับผมนะลูกค้า สวยครับโทรมาได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า สองนะครับผม เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สองนะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความเข้ามาได้เลยนะครับผมลูกค้าหรือว่าจะมาดูรถจริงก่อนได้นะครับผมลูกค้ายินดีเลยนะครับ ดูครับผมเรนไฟท้ายหลังซ้ายนะครับผมรอยครุฑรอยถลอกรอยแตกไม่มีนะครับผมแผงกระบะสีเงาเงาฉ่ำๆสวยๆครับผมลูกค้านี่ฝั่งนี้แดดส่องหน่อยนะครับผม <laughs> นะครับจะได้เห็นกันชัดๆด้วยนะครับผม ดูครับนี่เดี๋ยวสติกเกอร์แผงกระบะเราติดให้นะครับผมลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่นะครับกาบแผงกระบะครับผม ฝั่งซ้ายนะครับ เดิมๆครับผมลูกค้าตัวนี้นะครับยางขอบไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม นี่ให้ดูชัดๆเบ้าฝาตรงฝาถังเข้ารูปเข้ารอยหมดนะครับผม นะครับร่องรอยไม่มีครับ ดูครับผมล้อแม็กหลังซ้ายนะครับผมสภาพเป็นไงครับ สวยนะครับนะครับผมสภาพดีครับผม นะครับยางสวยเหมือนกันผมบอกเลยนะครับว่าสวยทั้งสี่ล้อนะครับผมโครงสร้างแผงกระบะนะครับผมด้านขวาเป็นไงด้านซ้ายเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมเดิมหมดครับ คัสซีก็เดิมหมดครับผมโครงสร้างตัวรถนะครับสวยเดิมเกรด A รับประกันนะครับผมว่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ครับบันไดข้างครับผม นะครับรอยบุบรอยดุ้งไม่มีให้เห็นเลยนะครับผมนะลูกค้าสภาพเดิมนะครับผม นะครับ ดูครับผม นี่เสาหลังเก๋งต่างๆสภาพดีหมดครับแผงใต้กระจกนะครับผมนะกระจกหลังของแท้นะครับผมลูกค้ามาพร้อมกับตัวไร้ฝ้าเลยนะครับผมนี่ดู นะครับ คิ้วกันทรงกันศาสตร์นะครับผมนะสภาพสวยใหม่นะครับมือเปิดประตูพร้อมโครเมียมเบ้ารองสี่บานเลยนะครับให้ไปครบๆนะครับผม นะครับแผงประตูนะครับผมฝั่งหลังซ้ายนะครับ นี่ครับสภาพสวยใหม่ครับภายในเด้านด้านนี้ดูครับผม นี่ครับยางปูพื้นอ่าขออภัยครับนะพรมปูพื้นมีให้ครบหมดทั้งนะทั้งสี่ทั้งทั้งคันเลยนะครับลูกค้าขออภัยครับผมลิ้นพันกันแล้วครับ นี่ครับเสาหลังเก๋งต่างๆโครงสร้างตัวรถเดิมหมดครับ นี่ครับยางขอบนะครับผมนะยางกระดูกงูตัวนี้นะครับไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับผมนะเบาะสวยทั้งคันครับผมสภาพพร้อมใช้งานนะครับ ดูครับผมคิ้วรีดน้ำขอบกระจกด้านนอกครับผมนะ สภาพนี้เลยครับผม ดูครับ นี่มาดูโครงสร้างด้านหน้าซ้ายหน่อยครับผม หัวน็อตนะครับรอยขันรอยถอดไม่มีนะครับทั้งด้านบนด้านล่างทั้งนอกทั้งในเลยนะครับผม นะครับให้ดูชัดๆนะครับผมลูกค้า นะครับ สวยครับผมนี่เดี๋ยวผมให้ดูเอกสารตัวรถหน่อย นะครับนี่สติกเกอร์นะครับผมนะแผงกระบะพรีรันเนอร์นะครับสำนงสำเนาทะเบียนรถเอกสารพร้อมโอนหมดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์นะครับผมลูกค้าหรือว่าซื้อสดนะครับผมนะได้หมดเลยนะครับผมนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลออกรถได้หมดครับผมลูกค้านะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศเลยนะครับผมนะ นะครับรับประกันรับประกันนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับออกรถที่สนุกคานะครับผมลูกค้าออกรถไปนะครับผมลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับรถเสียรถดับนะครับผมเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมลูกค้าฟรีให้เลยนะครับผมนะยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมนานหนึ่งปีทั่วประเทศนะครับผมลูกค้าพร้อมรับอ่าพร้อมบัตรให้บริการนะครับผมลูกค้าแถมไปให้วันที่ออกรถเลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับผมไปครับ มาครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อครับ นี่ดูห้องเครื่องรถปีสองพันสิบเอ็ดไมล์แสนเก้าครับผมลูกค้า สภาพนี้เลยนะครับผม <laughs> ดูครับ ใหม่กริปนะครับผมร่องรอยไม่มีเลยนะครับผมสภาพดีมากครับผมคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับเป็นเครื่องยนต์ VN Turbo นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับผมลูกค้าเชื้อเพลิงดีเซลนะครับผมนะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมเทอร์โบเดิมหมดครับผมลูกค้ารับประกันได้เลยนะครับผมตัวนี้เครื่องยนต์แห้งๆครับผมนะไม่มีรั่วซึมนะครับรับประกันนะครับผมนะลูกค้ามาดูตัวรถจริงก่อนได้เลยนะครับดูรถไม่เป็นนะครับผมลูกค้าพาผู้เชี่ยวชาญมาดูรถได้เลยนะครับผมนะยินดีให้บริการเลยนะครับผมนี่หม้อนงหม้อน้ำสภาพดีหมดครับผมนะครับแผงข้างเครื่องดูครับผมชุดสายฟงสายไฟท่อยางต่างๆดูครับผม นะครับสวยใหม่หมดครับผมนะสภาพดีครับ นี่ครับเครื่องยนต์ไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับผมนะรับประกันว่าแห้งๆเลยนะครับผมเครื่องเดิมครับ ดูครับผมรอยหนูแทะหนูกัดไม่มีนะครับผมลูกค้าแผงหลังเครื่องฉนวนกันความร้อนดูครับผมนะครับไม่มีรอยผุรอยขาดเลยนะครับผมนะสภาพดีครับสีกระโหลกซุ้มล้อดูครับผมนี่ นะครับสภาพเดิมครับผมลูกค้าไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีแน่นอนนะครับผมลูกค้าแบตเตอรี่ลูกใหญ่ๆนะครับผมลูกค้านี่นะครับดูตามแมวไฟเต็มนะครับผม นี่นะครับผมฐานแบตเตอรี่ด้านล่างครับผมลูกค้าไม่มีคราบน้ำกรดน้ำกัดกัดลงไปให้เป็นแบบว่ารอยผุรอยสนิมนะครับผมนะนี่ครับสภาพดีครับผม นะครับซับในบังโคลนหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมดูครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนะป้ายมอกนะครับนะแผ่นเพจนะครับผมนี่นะครับวันเดือนปีผลิตนะครับนะโมเดลรถต่างๆครับผมนะครับรับประกันว่าเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับผมนะครับเดี๋ยวดูหัวน็อตฝากระโปรงหน้าหน่อยครับ นี่ครับผมนะครับไม่รู้ว่าเป็นรอยถอดหรือว่ารอยสีสึกเสื่อมนะครับลูกค้าดูครับ นี่ครับสภาพนี้เลยนะครับผมลูกค้านะครับแต่มันเป็นรอยแบบว่าสีมันแบบว่า ถลอกออกนะครับผมลูกค้าแต่มันไม่เหมือนรอยขันรอยถอดนะครับผมนะนี่เพราะด้านในไม่มีนะครับผม นะครับเอาเป็นว่ารับประกันว่าเดิมเหมือนกันนะครับลูกค้าเดิม <laughs> เดิมแท้แน่นอนครับผม นี่ดูครับ มันเหมือนไม่ใช่รอยถอดครับผมลูกค้าเหมือนเป็นการแบบว่าสีมันแบบว่ารอกออกเท่านั้นเองนะครับผม นะครับจุดอื่นนะครับนะสภาพเดิมหมดครับผมลูกค้านะครับผมชุดคานหน้าเบ้าไฟหน้าต่างๆดูครับผมนะเป็นสีพื้นสีเดิมหมดครับ นะครับขายึดไฟหน้าครับผมนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเชื่อมนะครับลูกค้าสภาพเดิมหมดครับ ชุดคานหม้อน้ำบนกลางครับผมนี่ดูเลยนะครับผมสภาพเดิมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ครับเลข number อยู่นี่ครับผมลูกค้าสี่หกเจ็ดสี่เจ็ดอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ ดูครับขาไฟหน้าฝั่งขวาครับผมนะครับไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะครับผมนะลูกค้าสภาพเดิมนะครับหม้อหม้อกรองนะครับผมลูกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมลูกค้าขายึดไม่แตกหักเช่นกันนะครับผมดูแผงข้างเครื่องฝั่งขวาหน่อยครับผมนี่ดูครับผมห้องเครื่องแห้งๆเดิมๆนะครับผมนะ นี่ครับเดี๋ยวกล้องโฟกัสหน่อยครับ นี่ดูครับผมนะแผงหลังเครื่องนะครับผมนะหม้อลมเบรกกระปุกน้ำมันเบรกนะครับไม่มีรั่วซึมแน่นอนนะครับผมนี่ เอ บี เอส มีให้ครบหมดครับ นะครับผม ดูสภาพครับ นี่หัวน็อตฝั่งขวาครับผม นะครับ หัวน็อตเดิมนะครับผมลูกค้าไม่ใช่รอยถอดนะครับผมนี่ดูได้เลยครับผมนะชัดๆนะครับ ทั้งด้านนอกด้านในครับผมลูกค้า นะครับหัวน็อตเดิมครับนะครับผมรับประกันได้เลยนะครับแผงจิ้งหรีดฝากระโปรงหน้าขออภัยครับผมแผงจิ้งหรีดใต้กระจกหน้าดูครับผมนะครับดำๆใหม่ๆนะครับลูกค้าไม่ซีดไม่หักไม่ขาดนะครับผม นี่ดูครับชัดๆนะครับผมนะครับฝากระโปรงหน้าของแท้ของเดิมนะครับผม นี่ครับรอยดูรอยซีลครับผมนะครับตัวนี้ซีลเดิมเลยนะครับจากโรงงานเลยนะครับผมนี่ นะครับนิ่มๆครับผมนะจีลงไปเป็นรอยเล็บแบบนี้เลยนะครับผม นะครับนี่ปั๊มตาโตโยต้าให้ดูตรงนี้เลยนะครับผมนะรับประกันว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับผมนี่ นะครับฉนวนกันความร้อนนะครับผมนะอยู่ในสภาพที่ดีนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผม นะครับรอยฉีกขาดนะครับไม่มีเลยนะครับหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับผม นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับเจ้า Toyota Vigo สองจุดห้า E VN Turbo คันนี้นะครับผมลูกค้าโฉมปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมเป็นกระบะ Double Cab สี่ประตูครับผมนะครับเกียร์ manual นะครับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมนะพร้อมใช้งานเลยนะครับผมเลขไมล์น้อยมากนะครับผมนะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผมนะครับผมสนใจนะครับโทรมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับผมอย่ารอช้านะครับผมนะครับรถสวยเกรด A ขนาดนี้นะครับผมนะครับช้าหมดอดไม่ได้ขับแน่นอนครับผมนะครับก่อนจากกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยเกรด A ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้น้องพีขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ